สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิพากันมาเอามิมเด้อครับมื้อนี้ทีมงานอินดี้อิสานผู้ใดนี่แนะนำตัว
ครับ น้องแดนอินดี้สานครับ น้องนิวอินดี้อีสานครับ
น้องนิวครับน้องแดนน้องนิว
น้องโดอินดี้อีสานครับ
น้องโดอินดี้อิสานนะครับน้องไม้ยินดีต้อนรับครับจากเมืองสกลนครนะครับอำเภอวานอนเด้อครับเด้อ
ครับ
มื้อนี้เฮาอยู่ป่าครับผมมาเบิ่งบริเวณโดยรอบ เป็นไดนี่นายพรานนายพรานในอุปกรณ์น่ะ
นี่
อ๋อมันคือสิเอาได้
ก็
ซ้ำเนี่ย
ได้ครับ
โอ้อุปกรณ์มีหยังแน่นี่
บุกกวนครับ
โอ้อิหยังนะน้องแดน
นี่มักบวบครับ
บักบวบ คบเพิง
เพิ่งครับครบเพิ่งครับ
โอ้มีห้างนกพี่น้อง <laughs> เหมือนกันนะโอ้ยเด็กหน่อยฉลาดครับมีห้างนกมีใบไม้ มีไฟมาบ่อไฟ
นี่ครับ นี่ครับไฟครับ
โอเคไฟพร้อม
อุ้ยนี่ครับ
ไป
กรรไกรตัดจริงครับ
โอเคพร้อมแล้ว
ป้าครับค่ะ
ไปหามี เป้าหมาย3ห้างว่าสั่นสิพ่อบ่ครับพี่น้องตามมาเบิ่งนะครับ พอบ่เนาะ พอยังพอยัง โอ้ น้ำตัวนี้ เอาคือไปได้บ่นี่ โตคือตาดีเถอะครับ โอ้ขออภัยพี่น้องใส่ละห้าง
ดูแลเกิน
ฮะ โอ้เห็นบ่พี่น้อง
โอเคฮะ
โอ้ห้างใหญ่อยู่ครับ เห็นบ่ผมสิซูมให้เบิ่ง อยู่ใส่เนาะบ่นี่ เห็นบ่พี่น้องบ่ครับ โอ้ห้างบักใหญ่พี่น้อง แต่ว่ามันอยู่เลิกเสียเหลือเกิน ถอยก่อนถอยก่อนเฮา เริ่ม จุดไฟครับเป่าควัน โอ้แน่นอนนี่เซียนครับ
ตาไม่นี่แหละ
ทุน
เข้าไปได้ยังนะ
ก็ได้เอาตะขอมาพี่น้องเอ้ย เริ่มน้อยแล้ว
ตอนนี้นะครับไอ้นิวกำลังจุดไฟครับ
เริ่ม
ยัน
ออกมากวนกันแล้ว
ไอ้วางไว้นี่เด้อ
ไก่ค่อยอวดมัน
ไอ้นิว
ล่มข้นกัน <laughs>
มีไหมบ่ เสียวไหมบ่ เอามา นี่ครับไอ้นิวหาไม้ครับ
หน้าผู้ใดนี่ เจ้าของคนประวัติเนาะ
บ่ว่าดอกบ่ว่าดอก
ยาว
มาหามิมเนาะ เบิ่งเอาแหละเสียงเพิ่น
<laughs> เขาจับหนีแล้วเลยเด้อเฮา
แล้วก็แล้วตัว
เขาเฮียนผู้ใหญ่บ้านเลยเด้ <laughs>
ไม่เดี๋ยวไอ้เหี้ยออก
อู้พี่น้องเบิ่งห้างไงเรา
เขาได้ระวังน้ำ ซ้อมเลยดิมาทางนี้ซ้อมแล้ว
มันบ่ตอดดอกค่ะมัน
อย่าเว้า
นั่นฮะ
มาครับ นี่ในกอไผ่พี่น้องเอ้ยเอายากครับ ส่วนธรรมดาเลยโอ้
น้ำไผ่ละลายครับ ตอนนี้มีมันตัวมันตอมผมแล้วนะครับ
อันนี้ฟัน
80% แล้วครับ
ใส่ครับ
อย่ามือบังเลยยัง
แน่ครับ
นายพานย่านเสียสูงครับ
ป้องกันนิ่มครับ
ตอนนี้มันเริ่มกวนแล้วครับ ลูกอีโม่ของสองดีคน กำลังจะตัดได้แล้วนะครับ ตัดได้ไหม
โอ้ หวานขาดพี่น้องเอ้ย
ตัดมานำเลยตัวขาดนะ
โอ้
ได้แล้วครับ
เย
เย้
เริ่มหน่อยนึง
เดี๋ยวหน่อยนึง
ปล่อยมันไว้ฮะละ
ไปขูดออกไปนี่เซียน
เป่าเป่าเป่า
โอ้ได้แล้วครับ หนึ่งห้างบักใหญ่เอาถือไว้น้องแดน บ่ต่อดอกเมา
ปาติโท รู้เหมือนรู้สึกว่า น้องแดนจะเริ่มเสียวแล้วนะครับ
อยู่แล้วเสียวนะครับ
ยิ้มเปื่อยๆสิครับ นะครับ ให้มันแตกออกครับ
เหนียวได้บัดนี้ บายให้ก่อน
เลี้ยวไอ้ก็ยังสีเหนียวนั่นเนี่ย
อุ้ย
สำเร็จแล้วครับ ทีมงานหามิมอินดี้อิสานมื้อนี้โอ้เอายากครับ
หังไง
เห็นว่าพี่น้อง
อุ้ยครับ
เบิ่ง อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
อุ้ยไอ้นี่ตกแล้ว
น้ำหวานครับโอ้ย
น้ำหวานตรงครับ
ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งห้าง หาอีกวะ
หาย
ใช้อีกครับ
หาอีกไปลุยตามมาครับ
อุ้ยครับ
ไปแล้วครับทีมงาน หาต่อไปครับ เห็นปะ
เห็นเลย อันเดียว
ตาดีแท้
สูงเกิน สูงห้าอย่าง
ไม่ได้สูงเลยไม่ได้สูงบันเลย
ใช่
เดี๋ยว
ไปนะ
ในฐานะ
มันโปวดเลยค่ะ
โอ้ยห้างมิมหน่อยครับ กล้องส่องไม่เห็นพี่น้อง
ฟ้าวันห้างไง
ก่อน
นั่นแหละเอาขวดน้ำไปบอกให้เอาใส่
คุณนี่ ครั้งที่สองนี่น้อยกว่าเก่าครับ
นายพานนิ้วครับ เจอพานแดงแดนนะบ่นี่ พานแดนขึ้นบ่
น้ำหวานมันสิคือฝรั่ง
นี่ควันบ่ล่ะ ทางนี้น้องนิ้วอินดี้อิสานโชว์ครับผม ก็บ่สูงบันไดครับต้น พอได้
ลัง นี่ลัง
เอาละครับ
เร็วๆปอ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 
พานนิ้วจัดการแล้วครับผม แน่นอนครับเห็นบ่ครับห้างมิ่มเห็นบ่
รอบนี้ครับเนี่ยนิ้วบใส่ผ้าเลยครับ
ของแท้เนาะ
คุณครับ แผนกอูดก็อูดกันไปครับ แผนกตัดก็ตัดครับ
ครับแตกตื่นแล้วครับ
ไอ้เนี่ย ไม่ต้องห่วงข้างใต้นะ ปันกุ๊บ
เย้ตบมือตบมือ
ตบบ่ได้ดอกครับ
สวดสวด ได้แล้วครับผม
เอามาอุดวัน
ห้างที่สองครับ ที่สองเย้ ประสบความสำเร็จ
เขี่ย
กำลังกินเลย
รังนี้กำลังกินครับ
มือสั่นเด้อ
แต่ที่รู้ได้แผนฮะ นี่ฮะผลงานที่ผมปีนเอานะฮะ
นี่ครับ ห้างที่สองครับผมของมือนี้
ครั้งที่สองครับครั้งที่สองครับ
เยี่ยมบ่มือนี้สุดยอดคุ้มบ่
สุดยอดครับคุ้มคุ้ม
คุ้มคุ้มครับ
โอ้หุ่น
คุ้มครับ
แต่บ่คุ้มย้อนควันครับเต็มครับ
นายพาน นายพานนายพาน
โอ้แสบตา
เป็นไง
นายพันหน้าแดงแล้วครับ
นายพานฝีมือนายพานหน่อยเห็นบ่เห็นบ่ มีนี่นี่มันยังดำดำนี่นี่นี่ต้นนี่
ท่านยกออกมา
เป็นห้างนกวะ
เห็น
เห็น
ห้างนกห้างมิม
ทั้งวิ่งน้ำ
อุ้ยมิมไม่ดีพี่น้อง
อุ้ยคือสูงเลยล่ะ
อุ้ยห้างที่สาม
เฮ้ยคือสูงเลยละ
เห็นบ่ โอ้ย เห็นบ่ครับซุ่มซุ่ม
ดำดำเฮืออยู่
โอ้ยมิมอีหลีพี่น้อง ผู้ได้เสียเอาบ่ดิ
นี่คนเก่าฮะ
อยู่กกยาง
เดี๋ยวลองมึงก่อนครับมาปีนได้ปะ
สูงพอสมควร
ตอนนี้ไฟสิขึ้นครับ
พานนิ้วเป็นคนจัดการก่อนครับถ้าว่าไหวลงมา จัดการเอง ไฟพร้อมนะ โอเคบ่ นี่นะค่อยๆไป
เอาเช็ดตอง ขึ้นมาได้
ทีมงานบอกว่าขึ้นบ่ได้ครับ สิว่าเห็นอย่างครับ
ไหวปู
เอาละฮะลุงตองปีนไปแล้วฮะ นู่นนะเห็นไหมลัง เห็นไหมลังฮะ
รถยางผู้ใด
เอาโคตรยากเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ได้เอาออกแล้วนะครับ
ตอนลงเลยที่ลงยังไงบัดนี้
บจัก
เฮ้ย
บจัก
ลงยังไงเนาะบัดนี้
ได้ยังได้ยังได้
ได้แล้ว ต้องตังโซ่ด้วย อยู่ทางหลังพี่ เห็นไหมครับทุกคน
เย้
ได้รังที่3เลยนะครับ มารังที่4ครับ
รังที่3
3
รับหน่อยเร็ว เย้
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ ได้แล้วครับอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเค
มือเดียวได้หลายครั้งแล้วครับ
บอมีอีพี2เลยครับ มี จะหาเล่นรอบสอง
อุ้ย
เอาไหม จบแล้วไอ้ตองนะเอาแค่อีพีเดียว ไม่เชื่อเลย
นี่นะครับ
เดี๋ยวแล้ว
ครับ นี่ผลงานมื้อนี้ครับเป็นไดทีมงานอินดี้อิสานสามห้างครับผม
มัน
โอ้หมานหมานหมาน เมื่อยน้ำครับ แต่ก็คุ้มครับออกมา
มีบาดแผล
ทึ่งบูปลาไผ่ทึ่งปีนกงไม้กกหญ้าครับผม ทีมงานอินดี้อิสานมื้อนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe และกด
กระดิ่ง
กระดิ่ง
เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บายค่ะ
หน้าผากมึงโดนอะไรอ่ะ
ต่อต่อยขอรับ
นานยังอ่ะ
ผึ้งต่อยขอรับ
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับ
เมื่อไหร่
ผึ้งต่อยขอรับ
มันผึ้งหรือต่อต่อยมึงเนี่ย
ต่อขอรับ
ต่อยนานหรือยัง
ผึ้งต่อยขอรับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือผึ้ง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ